สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง หากะลุกได้พี่น้องเอ้ย แต่เช้า แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง หากะลุกได้ บ่ได้เข้าเมือฮอดบ้าน ฝนกะตกรินอยู่เบิดมื้อเบิดคืน ไก่น้อยนอนพี่น้อง พ่อเอานอนแล้วพ่อก็เมือเอางัว เมือเอางัวเถิกอยู่บ้าน มื้อนี้บ่ได้ให้เมือดำนา มื้อนี้บ่สบายพี่น้องเอ้ย ปวดกะตนกะโตลอยเบิด บ่มีเหื่อมีแฮงเนาะ ปวดกะโตเลยกะ ย่านได้ไปหาหมอด่วนอยู่พี่น้อง คันแนวนี้นะ อาการที่เฮาเคยเป็นเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิหากะเจ็บนี่ดอกพี่น้อง หลังนะ เฮากะเจ็บมาแต่คราวเป็นสาวพู้นแหละ แต่ช่วงที่เฮาไปเป่าไปปัวป้างกินเลือดหั้นเด้พี่น้อง FC เพิ่นก็น่าสิฮู้เนาะ ช่วงนั้นเพิ่นติดตามมาโดน เพิ่นก็น่าสิฮู้ แบบผู้ที่ติดตามมาเหิงๆ หั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็น่าสิฮู้ว่าเฮาไปเป่าช่วงนั้นเนาะ ไคแน่พี่น้อง บัดนี้ตกมาบัดนี้ มันก็ดีขึ้นเนาะ ตกมาคลอดน้องไก่น้อยแล้วนี่ อาการมากำเริบอีกพี่น้องเอ้ย เจ็บออกฮ้อนนี่ฝ่ายนี่พี่น้องนี่ นี่ฝ่าย เจ็บออกฮ้อนคือไฟไหม้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ทรมาน บัดนี้เพิ่นมาถือคิงไข้ ปวดกะตนกะโตไปนำอีก ถือคิงไข้ จนบ่ได้เข้าเมือหาแม่ใหญ่มั่งมื้อนี้ บ่ได้เข้าเมือเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไหว อยู่เถียงนา ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่ก็หมู่ใส่บาตร ก็จนบ่ได้เมือใส่บาตร ลุกบ่ได้ มันปวด ปวดก็ยังว่าปวดตามกระดูกกระเดี่ยวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่มีเหื่อมีแฮงในกะตนกะโตน ลอยลอยไปเบิด บัดทางหลังบัดออกฮ้อนบัดนี้ หรือว่ามันไข้ส่าโตนี้บ่เนาะพี่น้อง ใส่ค่ะ ไข้อันส่าหลังนี่บ่ หรือแนวใดเนาะ ออกฮ้อนเป็นวื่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 น เดี๋ยวนี้ก็ออกฮ้อน จักสิกินหยังจั่งสิเซาพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันสิตายไปกับเฮาบ่เนาะ มันสิอยู่กับโตเฮาจนฮอดมื้อเฮาตายบ่จักเนาะพี่น้อง โรคนี่เนาะ ออกฮ้อน ออกฮ้อนแล้วก็อยู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย บ่ม่วน ฝนก็ตกรินเบิดมื้อเบิดคืน ทีแรกนะว่าสิฝืนเข้าเมืออยู่ว่ะ พาลูกเมือฝนก็บ่ตก เจ้าของก็เป็นหล่อยๆ เป็นอันน่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีแฮงก็เลย โอ้ อยู่นาดีกว่า ก็บ่ได้ให้เบาไข้เมือดำนา ให้อยู่เอาลูก บ่ไหวว่ะ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ปวด ข้างขวาพี่น้อง ข้างขวา ออกฮ้อนหลังนะ ข้างขวา ออกฮ้อนแล้วมันก็สิจ่องใส่แอวได้พี่น้อง ถ้ามันออกฮ้อนแฮงๆ เจ็บแฮงๆ นะ มันสิจ่อง จ่องไปเบิดในหลังน่ะเนาะ โอ้ย ทรมานสุดๆ เลย บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง ไปหาหมอเฮาก็เคยไปมาหลายบ่อนแหละเนาะพี่น้องเนาะ เคยไปมาหลายบ่อน เคยไปกวดไปเอ็กโกเบิ่ง เพิ่นก็บอกเฮาว่ากล้ามเนื้ออักเสบ มันสิกล้ามเนื้ออักเสบนะได้ดูแท้เนาะพี่น้อง เฮาแทบสิบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักหยังเลย เอาแต่น้องไก่น้อย เอาแต่น้องไก่น้อยนะพี่น้อง เจ็บออกฮ้อน ข้างก้ำข้างขวานี่พี่น้อง ก้ำข้างขวานี่มันสิเจ็บแฮง เจ็บแฮง ออกฮ้อนแฮง บาดนี้แหละมันก็สิจ่องไปเบิดแล้ว บาดนี้มันเจ็บแฮง ออกฮ้อนแฮง มาถือคิงไข้ใส่อีก บาดนี้ปวดหล่อยไปเบิด นำแขน นำขา นำกระต้นกระโต บ่มีฮอดแฮง กินข้าวเช้า มื้อเช้าน่ะกินสี่ห้าคำ แล้วก็มานอนพี่น้อง บ่ไหว จนบ่ได้สนใจนำลูก บ่ไหว อันที่แรกว่าอยากไปหาหมอในเมือง ฝนก็ตกอยู่เบิดมื้อ ก็เลยหยุดเนาะ เพราะว่าคันไปมอเตอร์ไซค์เพื่อฮอดในเมืองมันก็สิเปียก ก็เลยหยุดซะก่อน ถ้าฝนบ่ตกมื้ออื่น อาจจะได้ไปหาหมอในเมืองพี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้ บ่ไหว เจ็บ สุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย โดนแล้ว เฮาก็โดนแล้วที่บ่ได้เจ็บเนาะ เจ็บก็พอฮู้จัก ป๊าด มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง แบบพลิกคิงบ่ได้เลย ป๊าดโธ่ แต่ว่าเว้าเรื่องยกของหนักบ่ เฮาก็ยกอยู่ได้พี่น้อง ของหนักเนาะ กระตุกน้ำ 20 ลิตรนี่บ่ได้ย้าน ยกข้างเดียวเลย 20 ลิตร 30 ลิตร ยกได้เนาะ บัดนี้แหละเวลาเจ็บแล้วมันโฮมบ่พี่น้อง ก็ขอบุญขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เฮามาตลอดเนาะ ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่คอยติดตามรับชม คอยกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง แม่ใหญ่มั่งก็จักเป็นแนวใดมื้อนี้บ่ได้เมือใกล้เลย แบบรู้สึกว่าบ่สบายในโตแล้วก็บ่อยากเมือ บ่อยากเมือกั้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่สบายอยู่แล้ว ก็เลย โอ๊ย อยู่เถียงนานี่แหละดีกว่า คันบ่เซานี่สิได้ไปแท้ๆ พี่น้อง คิดอยู่ นอนเจ็บอยู่พี่น้อง นอนเจ็บ คิดในใจนี่คิดอยู่ได้พี่น้อง คิดอยากไปกวดทางฝั่งไทย อยากให้มันฮู้นะ อยากฮู้โรค เว้าง่ายๆ อยากไปกวด อยากฮู้โรค ว่ามันเป็นหยังกันแท้ มันคือเจ็บออกฮ้อนออกลนแท้หั้นนะ คิดอยากไปได้พี่น้อง แต่ว่าทรัพย์ในกระเป๋าเฮามันบ่มีเพียงพอเนาะ มันบ่มีเพียงพอพี่น้อง คันสิขายสร้อยคอขอดก็ได้อยู่พี่น้อง บัดนี้พัดมาคิดใส่ลูกก็กินนมป่องบาด ขายคอขอดไปปัวตัวเองเบิดแล้วพัด จักสิเอาในไสเลี้ยงลูกเนาะ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้ขอเนาะ เว้าให้ FC ฟังว่าเฮาน่ะคิดอยากไป คิดอยากไปกวดอยู่ฝั่งไทยหั้นนะ อยากฮู้ว่ามันเป็นหยังกันแท้น่ะ ก้ำข้างขวานี่ ก้ำข้างขวานี่พี่น้อง ข้างหลังน่ะ มันสิเจ็บออกฮ้อน ออกฮ้อนแล้วมันก็สิทรมานแบบ ทรมานสุดๆ เลยเด้พี่น้อง เจ็บออกฮ้อนทรมาน โอ้ย แล้วก็ต้นกะโตก็ถือคิงไข้มาแล้ว บัดนี้โตฮ้อนลอยไปเบิดทีบเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่คอยให้กำลังใจ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง เฮาเว้าให้ฟังเนาะ เว้าให้ฟัง อยากไปกวดให้มันฮู้โรคหั้นนะพี่น้อง มันเป็นหยังกันแท้ เฮาไปเนาะ เฮาเคยไปกวดในลาวนี่พี่น้อง ก็บ่แม่นว่าประมาทบ้านเมืองเจ้าของดอกเนาะ เฮาเคยไปคลินิก เฮาก็ไปมาหลายคลินิกแล้ว โรงพยาบาลใหญ่เฮาก็เคยไปมาแล้ว เพิ่นก็มีแต่บอกว่ากล้ามเนื้ออักเสบ แต่เวลาถ้ากล้ามเนื้ออักเสบพี่น้อง เพิ่นว่ากล้ามเนื้ออักเสบ แล้วเพิ่นจัดยาให้มากิน มันก็บ่ได้บรรเทาความเจ็บนะพี่น้อง มันบ่ได้เซา มันบ่ได้บรรเทาเลยเนาะ แล้วมันแม่นบ่ เฮาว่า คิดอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย คันว่ากล้ามเนื้ออักเสบ เขาเจ้าจัดยาดีกล้ามเนื้ออักเสบให้กิน มากินมันก็เซาแล้ววะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันบ่เซาเนาะ จักมันเป็นโรคหยัง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรับชมช่องน้องแคทแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี